สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนครับพี่ยามเชื่อว่าการทำสวนกับงานช่างเนี่ยเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออกไม่เฉพาะผู้ชายที่ทำสวนนะครับเดี๋ยวนี้ผู้หญิงที่ทำสวนก็มีฝีมือเชิงช่างกันเยอะเลยเนื่องจากเครื่องยนต์กลไกเครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำเดินท่อน้ำในสวนเราพึ่งพาช่างนอกเนี่ยบางทีงานไม่ถูกใจหรือราคาแพงงานบางอย่างไม่เร่งด่วนเราต้องทำเองเพราะนั้นงานสวนทิ้งงานช่างไม่ได้หรอกครับยิ่งใครมีทักษะเรื่องงานช่างเท่าไหร่นะยิ่งได้เปรียบเท่านั้นวันนี้พี่ยามก็จะมาเล่าถึงเรื่องการบำรุงรักษาเครื่องมือช่างที่เราใช้ในงานสวนคลิปก่อนพี่ยามก็เล่าไปแล้วว่าเครื่องมือช่างที่เราใช้ในงานสวนเนี่ย ควรจะมีเครื่องมือช่างพื้นฐานเนี่ยสิบอย่างลองชมคลิปเก่าได้ คลิปนี้พี่ยามก็จะพูดถึงการบำรุงรักษาเครื่องมือช่างพื้นฐานที่เรามีใช้ในสวนเครื่องมือช่างพื้นฐานมีอะไรบ้างก็พวกไขควงปากแฉกปากแบนคีมปากรวมคีมปากแหลมคีมตัดกรรไกรตัดกิ่งเลื่อยประแจบางคนอาจจะมีด้ามฟรีมีลูกบล็อกเข้าไปด้วยคีมล็อกประแจเลื่อนคีมคอม้าเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับงานช่างงั้นเลยปกติเครื่องมือเนี่ยนะครับพี่ยามแนะนำว่าควรจะซื้อของที่คุณภาพดีราคาอาจจะแพงหน่อยนึงแต่จากการทำงานช่างเป็นงานอดิเรกของพี่ยามนะพวกนี้ใช้งานได้คุ้มค่ามากเลยเวลาขันหัวน็อตเวลาใช้งานซ่อมบำรุงเนี่ยมีประสิทธิภาพแต่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างถูกหรือแพงแล้วแต่เขามีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งไม่ชอบน้ำ แล้วสวนเราเนี่ยพอเราเอาเครื่องมือช่างไปใช้เนี่ยมันก็อยู่กับน้ำอยู่กับฝนอยู่กับแดดอยู่กับลมบางคนใช้งานเสร็จปุ๊บงานเรียบร้อยแล้วลืมเครื่องมือช่างไว้ในสวนหรือเอากลับมาก็เอาไว้ในโรงเก็บยาสารเคมีนั่นแหละพอเราใช้ก็ออกไปใช้ทีนึงบางทีนะลืมนานขึ้นสนิมหมดเลยเครื่องมือดีๆที่ซื้อมาโอ้ปล่อยขึ้นสนิมพี่ยามไปเห็นบางทีก็เสียดายนะวันนี้ก็เลยมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดบำรุงรักษาเครื่องมือช่างขั้นพื้นฐานปกติเครื่องมือช่างนะครับเราไปใช้งานในสวนกลับมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันสกปรกมีคราบน้ำมันคราบโคลนต่างๆอาจจะใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำเช็ดให้เรียบร้อยปล่อยพึ่งแดดให้แห้งหลังจากนั้นก็ใช้น้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์ชโลมจุดยึดต่างๆโดยเฉพาะส่วนที่เป็นโลหะวันนี้พี่ยามเอาน้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ยี่ห้อนี้ก็เป็นที่รู้จักยี่ห้อหนึ่งนะพอเห็นกระป๋องเห็นโลโก้ปุ๊บจำกันได้เลยแต่รุ่นที่อยู่ในมือพี่ยามเป็นรุ่นใหม่ก็คือภาษาอังกฤษเรียก Smart Straw แต่ถ้าเป็นภาษาไทยพี่ยามบอกว่ารุ่นหลอดฉลาดหลอดฉลาดคือไอ้หลอดแดงๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะเวลาเราไปซื้อน้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์มาเนี่ยเขาจะแถมหลอดให้เราหลอดหนึ่งหลอดสีแดงๆหรือหลอดสีขาวแล้วแต่แต่เชื่อไหมบางทีเราใช้กันไม่กี่ครั้งหรอกวางไว้ตั้งแต่จำไม่ได้แล้วอันนี้ก็เป็น Smart Straw เป็นหลอดที่มันออกแบบมาใหม่ก็คือติดกับหัวเลย แล้วพอติดกับหัวเนี่ยเขาก็ออกแบบอีก มีการพ่นแบบสองอย่าง ถ้าใช้การพ่นจากหัวมันนะครับก็คือเป็นการพ่นแบบสเปรย์พื้นที่กว้างๆเช่นว่าจอบใบเลื่อยหรือพวกเครื่องยนต์ แต่ถ้าเกิดเรากด ดึงหลอดปึ๊บขึ้นมา อันนี้สำหรับพ่นจุดแคบๆพวกซอกมุมของเครื่องมือช่างที่ต้องการการบำรุงรักษา พวกจุดยึดน็อตต่างๆ พอเขาออกแบบไปอย่างนี้นะเวลาใช้งานน่าสะดวกมากเลยคือพอเลิกใช้เราก็พับเก็บมาเวลาเราจะใช้เราก็ง้างขึ้นมาให้มันดังกึกเข้าล็อกฉีดพ่นกรณีที่ต้องการจะฉีดเป็นสเปรย์ก็กดจากข้างบนอืมสะดวกดี ปกติน้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์คุณสมบัติก็อย่างที่เราเข้าใจครับสำหรับไล่น้ำไล่ความชื้นออกจากพวกหัวเทียนป้องกันสนิมหล่อลื่นเพราะนั้นเนี่ย ก็ควรจะมีติดไว้หนึ่งหรือสองกระป๋องนี่แหละกันเหนียว คราวนี้เนี่ยนอกจากเครื่องมือช่างที่เราต้องบำรุงรักษาเนี่ยอย่าลืมด้วยนะครับพวกเครื่องยนต์ที่ใช้ในสวนของเราเครื่องสูบน้ำปั๊มน้ำเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยารถไถพวกเนี้ยเวลาเราซื้อมาที่แรกราคาแพงบางคนพอออกงาน สามสี่ งานเอากลับมาจอดในโรงจอดไม่ได้ดูแลถึงเวลาใช้ทิ้งก็เอาออกไปใช้งานบางทีพอขาดการดูแลรักษานานๆเนี่ยมันขึ้นสนิมหมดเลยนะไอ้จุดที่มันต้องมีการเคลื่อนไหวพวก จุดสายพาน พวกเฟืองต่างๆพวกหัวน็อตต่างๆเนี่ยขึ้นสนิมหมดเลยเพราะว่าเราลืมไปไงว่าไอ้พวกนี้มันไม่ชอบน้ำแต่เราพามันไปสมุกมันในน้ำนั้นวิธีการเหมือนกันครับถ้าเรามีน้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์เนี่ยตอนเช้าเราก็เอาเครื่องไปทำงานเย็นกลับมาอ่ะดูสิมีโคลนมีน้ำขังอยู่ตามหลุมตามตัวเครื่องไหมเช็ดออกเรียบร้อยดังนั้นสำรวจจุดไหนที่จำเป็นจะต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษใช้น้ำมันหล่อลื่นฉีดชโลมไว้ทำแบบนี้เครื่องยนต์กลไกต่างๆมันอยู่กับเราได้ยาวนานเลยอย่างที่พี่ยามเล่าไปตั้งแต่เบื้องต้นครับงานสวนกับงานช่างเนี่ยบางทีมันแยกกันไม่ออก เพราะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่ามันจำเป็นจะต้องมีการบำรุงรักษา เราสามารถจะบำรุงรักษาได้อย่างถูกต้องแล้วก็ทั่วถึงเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เครื่องยนต์กลไกก็จะอยู่กับเราได้ ยาวนานยืดอายุการใช้งานคุ้มค่ากับเงินที่เราลงทุนไปคลิปนี้พี่ยามก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ทำงานเชิงช่างหรือเป็นชาวสวนที่ชอบในการดูแลรักษาเครื่องมือให้มีอายุยืนยาว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ